จับตำหมักแตง แซ่บๆนัวๆครับ เข้าท่าครับ แซ่บๆนัวๆครับ แซ่บๆเหมือนกันครับพี่น้องเช้าเนี่ย มาครับ มาเบิ่งเมนูของเฮาครับมื้อนี้ ง่ายๆแซ่บๆนะครับ มีปลาดุกนะครับปลาดุก บวบครับบวบ เฮาทำการหั่นเรียบร้อยแล้วครับ ก็มีผักอีตูนะครับผักคุณตู ตะไคร้นะครับ แกงปลาดุกนะครับใส่บวบนะครับ ใส่ผักอีตูหอมๆครับเมนูเฮามื้อนี้ครับ มาเบิ่งขั้นตอนเฮ็ดกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเฮาก็ค้าง น้ำให้เดือดนะครับ ค้างน้ำให้เดือด ซอยตะไคร้ลงไปครับ ซอยตะไคร้ลงไปเลยครับ ให้น้ำเดือดแล้วเราจะเอา ผักลงก่อนนะครับเราจะเอาบวบลงก่อน นะครับเพราะว่าปลามันจะสุกง่ายอยู่ครับ เราจะเอาบวบลงไปเลยครับ ให้น้ำเดือดเราจะเอา ปลาใส่นะครับ ใส่พริกนะครับเราสิปรุงไป น้ำเลยครับ ใส่น้ำล้างโคกจักหน่อยกัน แซ่บๆครับมื้อนี้ แกงปลาดุกสู่พี่น้องกิน กินข้าวเช้านำกันครับ ใส่น้ำปลาแดก ปลาแดกแซ่บปลาร้านัว ใส่ผงนัวครับ ใส่เกลือจักหน่อยครับ ใส่หลายมันสิเค็มครับ น้ำปลา รอให้บวบสุกจักหน่อยครับเราจั่งสิเอาปลาลงใส่นะครับ เดี๋ยวเบิ่งขั้นตอนต่อไปเลยครับ หลังจากที่บวบเรายกตัวลงไปจักหน่อยแล้วนะครับ เราจะใส่ปลาดุกลงไปเลยครับตัวใหญ่เป่งๆ ใส่ปลาดุกลงไปเลยครับ ตัวใหญ่ครับหั่นตอนใหญ่ ใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วครับใส่ปลาลงไปเรียบร้อยแล้วเราก็รอให้ปลาสุกนะครับ ปลาสุกแล้วเราสิใส่ผักอีตูนะครับเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวยังทากินนำกันนะครับพี่น้อง แซ่บๆนำกันครับ มาครับหลังจากที่ปลาเราสุกได้ที่แล้วครับ บวบเราก็เปื่อยแล้วครับ เดี๋ยวซิมมาเฮากันครับ มันจะเป็นแบบใด ปลาโธ่ แซ่บครับครับ แซ่บครับพี่น้อง แซ่บแล้วแซ่บแล้ว ใส่ผักอีตูลงไปเลยครับ ผักอีตูเบิดสวนละมัน หอมๆเลยครับพี่น้อง โอ้ยหอมดีเนาะ แกงปลาดุกนะครับตัวใหญ่ๆเป่งๆเลยครับ ใส่ผักอีตูลงไปแล้วก็ เป็นอันว่าเรียบร้อย มาครับแซ่บๆเหมือนกันครับพี่น้องเช้านี้ครับ สวัสดีครับ พบพ้อกันอีกคือเก่าครับเช้านี้ครับ บ่าวอีสานนะครับอิสานบ้านนา Channel นะครับ มื้อนี้นะครับ พาพี่พาน้องมากิน แกงปลาดุกใส่บวบนะครับ ใส่บวบหอมๆแซ่บๆกับตำหมักแตงนัวๆนะครับ มาครับ เช้านี้นำกันเลยนะครับ พี่น้องปองไปสุขุสุขคนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็นทางแฟนเพจ Facebook นะครับทางช่อง YouTube นะครับ มาครับเช้านี้ นำกันเลยครับกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวก็อยากเย็นแหน่จักหน่อยแล้วล่ะครับ โดนละ มาครับ ตำแตงครับบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งครับมัน ด่วนๆครับ สุดยอดครับแซ่บแซ่บ แซ่บๆคือเก่าครับ บรรยากาศ <coughs> กันในห้องคือเก่านะครับ ใส่บวบหอมนะครับบวบหอม นัวนะครับ หอมกินผักอีตัว ตอนยังไงครับ ข้าวเหนียวติดมือ ซดน้ำโกโก้ มามามาพี่น้องแซ่บๆด้วยกันครับ แกงปลาดุกใส่บวบตอนใหญ่ๆครับ แซ่บครับแซ่บ ตำหมักแตง ก็แซ่บ แกงปลาใส่บวบก็แซ่บครับ แซ่บๆครับ เอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนเนาะครับพี่น้อง สำหรับ บ่าวอิสานนะครับมื้อนี้ก็พาพี่น้องมากินข้าวนะครับ แกงปลาดุกใส่บวบนะครับ กับตำแตงนะครับ แซ่บๆครับไม่ใช่แน่แซ่บๆก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวอิสานนะครับ อิสานบ้านนา Channel นะครับสำหรับตอนนี้นะครับ ขอบคุณครับ